สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอการป้องกัน iPhone หายนะคะ ด้วยแอปที่ช่วยเตือนสัญญาณนะคะ ส่งเสียงเมื่อเราโดน หยิบโทรศัพท์ iPhone ของเราไปนะคะ มันจะส่งสัญญาณเตือนนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดแอป Anti-Theft มานะคะ iAnti นะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ อันแรกนะคะ ตัวนี้ก็คือแอปตัวนี้นะคะ ดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดดาวน์โหลดนะคะ อันนี้จะใช้งานฟรีนะคะ แต่จะมีตัวเต็มที่จะต้องเสียตังค์นะคะ ใครที่อยากลองใช้ก็ลองใช้แบบเวอร์ชั่นลองใช้ก่อนก็ได้นะคะพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็กด continue ได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสของเราเลย ตั้งรหัสนะคะ แล้วก็กด got it นะคะ กดอนุญาต แค่นี้เราก็จะสามารถ ใช้งานได้แล้วนะคะ แต่จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันจะล็อกอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะต้องเป็นเวอร์ชั่นที่เสียตังค์ก็คือการอัปเกรดไปนะคะ ซึ่งมันจะเสียตังค์นั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ ซึ่งถ้าใครอยากใช้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ ก็ไปซื้อมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันที่มันใช้ฟรีกันบ้างก็คือการ ส่งสัญญาณเตือนเวลาโดนโทรศัพท์โดนถือไปนะคะ เราแตะตัวนี้ไว้นะคะนี่เปิดทิ้งไว้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มันทำงานแล้วนะคะ แต่พอมีคนมาขยับหรือว่าเราจับโทรศัพท์ไปนะคะ นี่ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนะคะ ปิดล็อกหรือว่ายังไงก็ไม่ได้เลยนะคะ ลดเสียงไม่ได้ ปิดเสียงไม่ได้นะคะ นี่ ซึ่งมันจะต้องใส่รหัสอย่างเดียวเลย นี่นะคะ จะเป็นการใส่รหัสอย่างเดียวมันถึงจะเงียบไปได้นะคะ ก็ เราแค่เปิดใช้นะคะ เปิดไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าเสียงนะคะ นี่เนาะ ตั้งค่าเสียงดังเสียงเบายังไงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ถ้าอยากใช้เวอร์ชันเต็มเราจะต้องเสียตังค์นะคะ นี่นะคะ แค่เปิดทิ้งไว้แตะแบบนี้นะคะ ให้มันขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมันจะทำงานละ พอเราขยับก็นี่นะคะ นี่นะคะ ถึงจะหยุดการทำงานนะคะ โอเคนะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่ จำเป็นต้องนำโทรศัพท์วางไว้ข้างนอกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ